เขาบอกว่าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลานี่สิของจริง กินก็แค่อิ่ม ประทังชีวิตไปก็พอ อย่าลืมนะครับเงินก็สำคัญ ถ้าไม่มีเงินเราก็ตายได้
ฟ้ามัน ชัดเธอตอนดึกยังอ่อนไม่นอนหรือเธอเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอ
<laughs> เฮ้เฮ้ เยอะ
โรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนดึกอยากขอกวนนอนละเมอให้เธอกล่อมนอนก่อนนอนซะ
เยอะ
โอ้ว่าตอนนั้นเช้านานตื่นนอนแล้วมันก็น่าจะบ่ายสองเมื่อก่อนนั้นมีสาวๆรอก็เป็นลายน้องตอนนี้นะพร้อมแล้วที่ฉันจะมีเธอเราแวงโควิดแล้วเธอมาที่ก็มีเบอร์เป็นเชียงรายเป็นฉากเป็นตอนบางทีคิดถึงฝากคนนะคอยอยากนอนนะไม่อยาก
เยอะ
นะครับคน กินตั้งนานว่ากันนา ที่วังเวิร์ดน้องนางที่อ่อนเจ้าตา ฉันไปเห็นชัดเธอตอนดึกยังอ่อนไม่นอนหรือเธอเมื่อไรกันนะเรา
อย่าลืมนะฮะ
โรคมันช่าง
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
คิดถึงเธอตอนดึกอยากขอกวนนอนละ
อย่าผลาญเวลาไปวันๆ
ตอนจะ ทางคนบางนาแค่โทรมาทำงาน
ทำงานให้มีความสุขครับ
เพราะเธอยังสาวยังสวยสวยความรักฉันคอยดูแล
ทุกแค่ไหนก็เอาความสนุกขึ้นมาก่อน
คุยกับเธอจนเธอยันเช้า
จะได้ไม่เครียด
นั่งดูดังเจ้า
จะได้ไม่แก่ไวฮะ
เป็นเป้าห่างเจ้าเสมอให้เธอเป็นดาว นะครับคน